หลุด 1,050 จุดไปเรียบร้อยนะคะ คุณณรงค์คะ
ครับ
ลงไปลบไป 2.92 จุดนะคะ อยู่ที่ 1,049.31 จุดนะคะวอลุ่มการซื้อขายก็ยังไม่เยอะเนาะผ่านไปเกือบเกือบชั่วโมงแล้วยังไม่ถึง
ครับ
5,000 ล้านเลย 4,493 ล้านนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับก็ ผมก็อย่างที่เรียนคุณฟังไว้นะครับว่าจะคุยท่านอาจารย์นิเวศนะครับเรื่องของร่างพรกการเงิน4ฉบับ หนึ่งที่โอนหนี้นะครับที่เหลืออยู่ 1.4 1.14 ล้านล้าน นะครับไปให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องนี้ก็ณขณะนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ฮอตนะครับถึงขั้นเป็น Talk of the Town เหมือนประเด็นการเมืองแต่แน่นอนนะครับในแวดวงของนักธุรกิจ นะครับนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็บรรดาสื่อที่อยู่ในสายเศรษฐกิจเองก็ให้ความสนใจกับพอสมควรเลยทีเดียวครับ
ใช่
ดีมาก
ค่ะนะเดี๋ยวเรามาฟังมุมมองของอาจารย์นิเวศนะคะว่าอาจารย์นิเวศนั้นมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะเอาละค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณจิตติมาคุณ ณรงค์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับครับเสียงอาจารย์นิเวศคล้ายๆเป็นหวัดครับอาจารย์
ค่ะ
อ๋อไม่เป็นนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ครับบางวันอากาศเย็นๆก็จะเสียงก็จะเพี้ยน
โอ้ แสดงว่าแถวบ้านวันนี้อากาศดีครับอาจารย์ ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับครับอาจารย์ครับณขณะนี้ เรื่องของร่างพระราชกำหนดทางการเงิน4ฉบับเนี่ยครับที่ก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกันไปแล้วว่าในกรณีที่ถ้ามีการโอนหนี้จริงๆอะไรต่อมีอะไรนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เรียนคุยกับอาจารย์ไปก่อนหน้าที่ครม.จะมีมตินะครับให้ตรา ร่างพระราชกำหนดทางการเงิน4ฉบับนะครับทีนี้พอตราออกมาแล้วเนี่ยณขณะนี้หลายคนก็เริ่ม ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็มีข้อวิตกกังวลแน่นอนว่ากลุ่มที่วิตกกังวลเนี่ยก็คือผู้ที่ มีสตุ้งสตางค์แล้วก็จะต้องมีธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับมีเงินฝากอยู่มีอะไรต่อมีอะไรอยู่อันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ลงทุนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยก็คือลงทุนในหุ้นกลุ่ม
ค่ะ
ครับ
ธนาคารนะครับอันนี้ก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นคนกลุ่มย่อยของกลุ่มแรกแต่กลุ่มที่2เนี่ยเขาบอกว่าแหมจริงๆแล้ว มันจะไหวเหรอขนาด
ฮัลโหล
นะครับก็ติฉินนินทารัฐบาลไปครับตามภาษาก็บอกว่าแค่ การบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ อะไรล่ะนะครับในเชิงลึกของการบริหารจัดการประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเลยแล้วจะมั่นใจได้ยังไงล่ะว่าการที่รัฐบาลคิดแบบนี้และจะทำแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหนี้ก้อนนี้นะครับกับธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นธนาคารกลางของประเทศเนี่ยจะเป็นอย่างนี้จะไว้ใจได้เหรออาจารย์ประมาณนี้อาจารย์ฮะอาจารย์มองยังไงเห็นยังไงครับอาจารย์คิดยังไง
คือผมว่า ประเด็นการเมืองประเด็นเกี่ยวกับนโยบายทุกอันนะครับ
ครับ
ก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ
ฮะฮะ
ค่ะ
มันไม่มีนโยบายที่บอกว่าทุกคนเห็นด้วยหมดนะ
อืม
อาจารย์
ฝ่ายค้านก็ต้องบอกว่าไม่ดีเสมอไปนะครับรัฐบาลก็ต้องบอกว่าดีนะ
ครับ
ประชาชนก็มีสองส่วนเหมือนกันนะครับว่าบางส่วนก็บอกว่าโอ้นโยบายดีบางส่วนก็บอกไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าเราจะคุยกับกลุ่มไหนเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าประเด็นพวกนี้เนี่ยจริงๆพูดตามตรงนะ เราไม่รู้หรอกครับนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำใช่ไหม
นั่น ครับอาจารย์
ถึงมันทำไปแล้วเนี่ยดีหรือไม่ดีเนี่ย ถ้ามันออกมาดีใช่ไหมถ้าผลว่าตัดทำออกมาแล้วใช้ได้ปัญหาไม่มี
ครับ ครับ
ใช่ไหมเราก็บอกว่านโยบายถูกต้อง ถ้าทำออกมาแล้ว
ครับ
มันแก้ปัญหาไม่ได้เราก็บอกนโยบายผิด นะครับ
ฮะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะคือมันเป็นสัจธรรม
อืมฮึ
<laughs> นะ
ฮะ
ในยามที่ ยากลำบากมากใช่ไหมฮะเช่นปัญหามันรุนแรงเกินกว่า
ครับครับ
ที่จะแก้ไขได้นะครับไม่ว่าคุณจะใช้มาตรการอะไรสมมติอย่างนี้นะครับ
ฮะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้รัฐบาลที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
อืม
ก็เรียกว่าโชคร้ายนะครับต่อให้คุณมีนโยบายที่ถูกต้องที่สุดดีที่สุดแล้ว
ครับ
แต่ว่าผลมันออกมาบอกว่ามันไปไม่รอด
อืมฮึ
ค่ะ
นะก็ทุกคนก็บอกว่าอันนี้รัฐบาลแย่มากนโยบาย
อืม
ครับ
ไม่ดี
อืม
แต่จริงๆรัฐบาลอาจจะจริงๆข้อเท็จจริงอาจจะบอกว่านั่นคือนโยบายที่ดีที่สุดที่เลือกได้แล้ว
ฮะ
แต่เนื่องจาก
ค่ะ
อาจารย์
ปัญหามันใหญ่เกินไปเพราะฉะนั้นยังไงก็พัง
อืม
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 นี่เป็นตัวอย่างเช่นสมัยปี 40 นะครับ
นี่แหละครับอาจารย์
2540 เนี่ยก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจไทย
ฮะ
ใช่ไหมตอนนั้นก็ ทุกคนก็บอกว่าพัง ก็แย่นะฮะนโยบายแย่มาก
ครับ
เพราะว่าปัญหามันอาจจะเป็นว่าจริงๆนโยบายอาจจะไม่ได้แย่หรอกแต่ว่ามันพังไง
อืม
ใช่ไหมมันพังทุกคนคุณทำมันคือในระหว่างที่คุณเป็นรัฐบาลแล้วไอ้นโยบายไอ้เศรษฐกิจพังเนี่ย
ฮะ
จะไม่มีใครบอกเลยครับว่ารัฐบาลนี้เก่งมาก
อืม อืมฮึ
ทำให้มันพัง
อืม
น้อยกว่าที่คาด มันไม่มีนะมันไม่มี
นั่นน่ะสิครับ ฮะ ทีนี้โอ้โหปี 40 กว่าเราจะผ่านกันมาได้ก็ถือว่าสะบักสะบอมกันพอสมควรอาจารย์และต้องใช้เวลาในการกลับตัวในการพลิกตัวในครั้งนี้ก็เหมือนกันนะฮะอาจารย์นะมันสมมุติว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยบอกว่าโอเคถ้ารัฐบาลคิดว่านโยบายนี้เนี่ยครับถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เดินไปนะครับแล้วมันก็ผลออกมาในทางบวกหรืออย่างน้อยที่สุดเสมอตัวเนี่ยนะครับอันนี้
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของรัฐบาลนะครับแต่ในกรณีที่ถ้าไปแล้วเนี่ยอาจารย์กว่าจะรู้สึกตัวว่ามันไม่ใช่เนี่ยมันผิดทางเนี่ยมันก็เกือบจะปลายทางแล้วอาจารย์จะพลิกตัวกลับตัวโอ้โหต้องใช้เวลาอีกหรือเปล่าอาจารย์
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันตีความยากมากใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ว่า
อืมอืม
ถ้าเกิดว่า บางครั้งมันก็เห็นได้เหมือนกันแต่หลายๆครั้งเนี่ย
ครับอาจารย์
มันดูไม่ได้ใช่ไหมอย่าง
อืม
ฮะฮะ
ตอนเนี้ยบอกว่านโยบาย เอายกตัวอย่างก็ได้เรื่องน้ำเนี่ยนะครับ
ฮะอาจารย์
เรื่องน้ำเนี่ยถึงนาทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ถึงกับพังทั้งหมดใช่ไหมฮะเพราะว่า
ครับ
กรุงเทพชั้นไหนก็รอดไป
ฮะฮะ
นะครับก็รอด
ค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็ก้ำกึ่ง
ฮะ
ว่าตกลง บริหารจัดการดีหรือไม่ดี
อืม
ครับอาจารย์
จะมายังเป็นคำถามอยู่
อืม
เพราะว่าปัญหาก็ใหญ่มาก
อืม
ใช่ไหมในขณะเดียวกันมันก็ไม่ถึงกับ ล้มเหลวทั้งหมดนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะมีสองส่วนแหละ
ฮะ ชัดเจนครับ
ก็ส่วนนึงก็บอกว่าแย่มากนะบางส่วนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยก็ไม่เลวนักนะอย่างน้อย
อืม ใช้ได้ครับ
ยังรอดไปได้ยังไม่ถึงกับวิกฤตขนาดแบบ
กรุงเทพชั้นในก็ยังโอเคอยู่อะไรประมาณนี้
เออ ค่ะ
ใช่ไหมจะ พูดถึงเรื่องการเงินตรงนี้นะ
ครับ
ผมกลับดูว่าเรื่องการเงินครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ
โอ้ฮะอาจารย์
อืม
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าแค่พยายามที่จะแก้ปัญหาบางอย่างเท่านั้นเอง
อ่า
ค่ะ
ครับอาจารย์
แล้วก็เรื่องนี้ มันค้างมาเป็น10
อืม
ปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว
14 ปี
ใช่
นะมันหมักหมกเอาไว้ไม่มีใครขุดมันขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ทำเรื่องอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ใช่ไหมหมายความว่าเรื่องการเงินที่พูดนี้คือ
อืม ฮะ
เงินกู้ของเงินที่ของกองทุนฟื้นฟูนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องน้ำตรงนี้นะฮะ
กองทุนฟื้นฟู
ครับครับอาจารย์เรื่องก็คือ
ค่ะ
ก็ นโยบายเรื่องว่าโอนกลับไปให้ แบงก์ชาติที่จริงก็ไม่ได้กลับแบงก์ชาติหรอกนะฮะ
ธนาคารแห่งประเทศไทย ฮะ
กลับไปอยู่กับกองทุนอะไรที่ว่านี่นะฮะไม่ใช่เป็นหนี้ของแบงก์ชาติ
ใช่ใช่ ครับ อืม
ก็พยายามที่จะ
อืม
เคลียร์ปัญหาทางเทคนิคบางอย่างเท่านั้นเอง
ครับ
นะว่า
ครับ อืม
ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะกู้กันลำบากอย่างนั้นอย่างนี้จะมาทำให้ดู
ฮะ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 
ไม่ดีว่าหนี้เยอะทั้งที่หนี้ไม่เยอะอะไร ก็เป็นเรื่องของการแบบเกี่ยงกันระหว่างหน่วยงานสองหน่วยงานของรัฐใช่ไหมคือรัฐบาลทางกระทรวงการคลังกับทางแบงก์ชาติ
ค่ะ แบงค์ชาติ
ครับอาจารย์
ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรที่แบบ ซีเรียสรุนแรงหรอก
ค่ะ
รุนแรงระหว่าง
อืม
หน่วยงานแต่ว่าในระดับประเทศแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่ามากแล้ว
ครับ
อืม
ใช่ไหมก็เพียงแต่ว่าหาทางว่าจะผ่องถ่ายเอาเงินจากส่วนไหนไปจะ
อืม
ไปใช้ ใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมเพื่อที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะได้สบายขึ้น
อืม
ใช่ไหมก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาใช่ไหมแต่ว่าโอเคตอนนี้ก็พอจะลงตัว
ครับ
ก็
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็ในที่สุดแล้วก็ต้องยอมรับว่าเงินพวกนี้เป็นเงินที่เรียกว่า public debt แต่มันเป็นหนี้สาธารณะ
หนี้สาธารณะ
ฮะ
ไม่มีใครควักกระเป๋าเงินมาจ่ายหรอกนอกจากประชาชนนั่นแหละ
กับ
สุดท้ายก็
ค่ะ
ภาษีฮะ
คือ ประชาชนคนไทย
อืม
ที่ขึ้นอยู่ว่าจะใช้จากกลุ่มไหนใช่ไหม
ครับ
อืม
รัฐบาลเวลานี้ก็พยายามใกล้ๆกับว่าโอเคก็กระจายกระจายกันไปเถอะนะใช่ไหมกระจายออกไปแล้วก็
ครับ
ไปเน้นว่าก็รับกันไปผ่าน คือพูดง่ายๆรัฐบาลก็ ตัดปัญหาเรื่องไอ้เรื่องงบประมาณเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย
ฮะ
เป็นคนใช้งบประมาณ ก็ไม่อยากจะบอกว่าให้ตัดงบประมาณของตัวเองออกไปเรื่อยๆทุกปีปีละหลายหมื่นล้านเนี่ย
ครับ อืมฮึ
จะเขาเป็นนักการเมืองเขาก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาอยากจะเป็นคนตัดสินว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเงินส่วนนี้ก็ให้แบงก์ชาติไปดูแลกัน
ครับ
นะพยายามพูดไปว่าแบงก์ชาติไปดูแล
ค่ะ
<laughs>
แต่ในที่สุดแล้วมันก็คือเงินของประชาชนนั่นแหละใ
อ่
ใช่
ช่ไหม
า
ถ้าแบงก์ชาติดูแล ส่วนใหญ่มันก็เป็นเงินของคนที่ไปฝากเงินบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเพราะแบงก์ชาติเกี่ยวข้องกับคนฝากเงิน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมในขณะที่ รัฐบาลเกี่ยวข้องกับประชาชนที่
อืม
บริโภคเอ่ยอะไรเอ่ยทำงานหากิน ก็เก็บภาษี
ครับ
มันก็สองจุดนี้นะ
อืม
ก็
ค่ะ
ครับ
กลายเป็นว่ากระบวยไปแบงก์ชาติในที่สุดก็ต้องไปหาจากคนที่มีเงินฝากเงินอะไรต่างๆใช่ไหมก็ว่ากันไปคน
อืม
นี่
ค่ะ
ที่มาแลกเปลี่ยนเป็นธุรกรรมทางการเงินไป
แหละครับอาจารย์ ครับ ครับนี่แหละครับอาจารย์ครับมันก็
จริงๆแบงก์
มันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องใช่ไหมคะอาจารย์มาถึงเนี่ยเรื่องมาเรื่องหุ้นละก่อนหน้านี้เป็นจิตวิทยามากยังไม่ได้ออกรายละเอียดออกมาเลยเนี่ย
ก็ ครับ ครับ อืม
Market Hub ก็วูบไปมากเลยทีเดียวกลุ่มธนาคารสมมติว่าใช้กันจริงๆเนี่ยนะคะตามที่ออกมาเนี่ยนะคะอาจารย์ในเรื่องของการเก็บค่าฟรีหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ อืม
ผลระยะยาวล่ะคะอาจารย์นี้มองมาในมุมของตลาดหุ้นนะคะอาจารย์ผลในระยะยาวต่อหุ้นกลุ่มสถาบันการเงินกลุ่มแบงก์เองแล้วก็ยังมองถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำของแบงก์รัฐกับแบงก์พาณิชย์ด้วยซึ่งค่าฟรีจะต่างกันอะไรยังไงกันอีกด้วยนะคะอาจารย์คะ
ครับ อืม อืม ครับครับก็
ค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยจริงๆทางที่ถูกมันควรจะไม่เหลื่อมล้ำถูกไหมเพราะว่า
อืม
ระบบเราอยากจะเปิดเสรีมากขึ้นใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่ามีอภิสิทธิ์ ชนบางส่วนจะมาได้เปรียบคนอื่นใช่ไหมซึ่งมันก็ขัดกับหลักการของการที่เป็นเศรษฐกิจเสรีใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้น ก็ที่จริงเนี่ยใจผมว่าก็น่าจะพยายามให้มันเท่าเทียมกันใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้ รัฐกับเอกชนมันก็แข่งขันกันตลาดเดียวกันอ่ะมัน
อืม
จะมีเฉพาะบางส่วนเท่านั้นเองที่ยังแบบว่าอย่างธนาคารเพื่อการเกษตรอะไรอย่างนั้นโอเคอย่างนั้นเขาไม่แข่ง ใช่ไหมอย่างนั้นก็ตัดไปได้แต่ว่าหลายธนาคารเนี่ย
ครับ
มันก็แข่งกันนะเงินฝากก็แข่งตลาดเดียวกัน
อืมอืม
ใช่ไหมตรงนั้นก็เป็นการน่าจะไปปรับได้นะผมว่ารัฐบาลก็น่าจะใจกว้างอ่ะใจความรู้สึกของผมนะ
อืม ฮะ
ตรงนี้ก็แบ่งไปบ้างก็โอเคนะก็ เพราะว่ามันไปแข่งขันกันโดยตรงเนี่ยก็แบงก์รัฐอย่าเอาเปรียบเลยใช่ไหม
ครับ
คือการที่แบงก์รัฐเอาเปรียบเนี่ยจริงๆก็คือกลายเป็นว่าเงินก็มาเข้าในฝ่ายของรัฐบาล ใช่ไหมมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ไปใช้จ่ายมากขึ้นอะไรทำผลงานอะไรต่างๆของเขาได้มากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งที่จริง ก็ไม่ในความรู้สึกผมเนี่ยน่าจะทำให้มันอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
อืม
นะแบงก์รัฐแบงก์เอกชน อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ ตราสารเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยให้มันเท่าเทียมกันซะ
ครับ
จะมาจะได้อะไรไป
อืมอืม อืมอาจารย์ทีนี้ถ้ามองแคบลงมาอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับว่านักลงทุนนะครับโดยเฉพาะยิ่งบรรดาพวก
นะ
รายย่อยนะครับที่บอกว่าณขณะนี้เนี่ยก็คือแหมก็ลงทุน กับหุ้นของธนาคารพาณิชย์เนี่ยลงทุนแล้วสบายใจ
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่สามารถที่จะถือไว้แล้วก็เก็บไว้ได้เลยเลยว่าหลายคนก็เริ่มไม่สบายใจเอ๊ะแล้วตกลงมันจะส่งผลกระทบอะไรยังไงไหมครับอาจารย์ครับต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ครับอาจารย์
คือในระยะสั้นเนี่ยนะผมว่ามันก็กระทบบ้างเพราะว่า
ครับ
อยู่ๆก็แบบว่าเพิ่มต้นทุนใช่ไหม
ครับ
เพิ่มต้นทุนเก็บจากธนาคารพาณิชย์ใช่ไหมต้องเก็บเงินมาพูดง่ายๆว่ามาใช้คืนหนี้ตรงนี้เป็นหนี้เก่า ที่จริงก็เป็นปัญหาของธนาคารพาณิชย์เหมือนกันนะ
ครับ
สมัยก่อนธนาคารพาณิชย์ก็เป็นคน พูดง่ายๆก็เป็นคนสร้างหนี้คนอันนี้ขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็กลับไปรับมันก็ถ้าพูดกันอีกแง่หนึ่งก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายนักหรอก ก็ยุติธรรมเหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ
คุณก็เป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะนี่วันนี้เป็นละ
อืม
1.4 ล้านล้านอะไรเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็คือกลับมา อุ้มบ้างนะกลับมาช่วยบ้าง
ครับ ครับ
ผมก็ว่ามันก็ไม่ถึงกับเลวร้ายนะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันก็มีความยุติธรรมอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแม้ว่ามันจะเป็นคนละช่วงเวลา
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยแบงก์พาณิชย์ก็มีวิธีการที่จะไป ผ่องถ่ายใช่ไหมฮะต้นทุนตรงนี้อะไรตรงนี้เนี่ยก็มาถึงประชาชนอยู่ดี
ครับ
นะเพราะว่าเขาก็บอกว่าไปลดดอกเบี้ยเงินกู้ เงินฝากหน่อย เพิ่มดอกเบี้ยเงินกู้อีกนิดนึง
ครับ
ใช่ไหมจะได้มาแอบสอบตรงนี้ไปส่วนที่เพิ่มมา
อืม
นะถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยในที่สุดแล้ว ธนาคารเขาก็ไม่เดือดร้อนอะไร
ครับ
ก็ส่งต่อกันไป
อืม
นะสุดท้ายประชาชนก็รับอย่างเคยอะไรครับ
อืมอืม
มันไม่มีใครจะมารับหรอก
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไหมแต่สั้นๆเนี่ยพอถูกกระทบอย่างเงี้ยปีนี้ก็อาจจะปรับไม่ทันไงแบงก์รัฐ แบงก์ก็เขาก็ไม่สามารถจะส่งผ่านทีเดียว เพราะมันดูน่าเกลียดมันดูไม่ดีนะก็ค่อยๆอะไรกันไป
ครับ อืมอืม
นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการแข่งขันด้วยว่า
ครับ
แบงก์เขาแข่งขันกันมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมทำกำไรมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของตัวธุรกิจแหละว่า
ครับ
มันมีการเปิดเสรีมากน้อยแค่ไหนมันมีคนเข้ามาแข่งมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าแข่งกันมากๆเข้านี่เขาก็ส่งผ่านลำบากนะส่งผ่านลำบากเนี่ยหุ้น
อืมอืม
ธนาคารพาณิชย์ก็จะถูกกระทบซึ่งตอนนี้ก็ถูกกระทบอยู่บ้างนะ
ครับ
ถูกกระทบอยู่บ้างว่าเอ้ยคนก็กลัวว่าอย่างน้อยในช่วงสั้นๆเนี่ยกำไรคงจะหายไปบ้าง
ครับ
แต่ว่าคนก็ยังไม่แน่ใจว่าระยะยาวเป็นยังไงใช่ไหมถ้าระยะยาวบอกว่ากลับมาได้เดี๋ยวราคาก็กลับมาเองนะก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะก็ต้องไป
อืมอืม ครับอาจารย์ อืมครับ ครับ
วิเคราะห์กันดู นะแต่ว่า
ครับอาจารย์ทีนี้
ผลกระทบไม่มากนะ
ครับทีนี้ระยะสั้นของอาจารย์นี่ถึงปีไหมครับอาจารย์ครับอยู่
ค่ะ
ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
นะ
อืม
จริงๆผมว่าไม่ถึงหรอกนะพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยคนก็เริ่มมาดูแล้วว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ย ในที่สุดแล้วแบงก์ก็จะสามารถผ่องถ่ายต้นทุนตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ถ้าเขาดูว่าผ่องถ่ายได้แน่นอน
ครับ อืม
นะสุดท้ายเนี่ยภายในเวลาไม่เท่าไหร่ราคาหุ้นแบงก์ก็กลับมาไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
อ่า
ครับครับ
คิดเป็นอย่างนั้น
มาก็
อ่า
ครับ
ชัดเจนนะครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ใครที่นะครับณขณะนี้
กังวลใจ
กำลังถือหุ้นแบงก์อยู่หรือว่ากำลังคิดว่าจะลงทุนก็ยังคงลงทุนได้อยู่นะครับอาจารย์ครับ
ผมว่าไม่ ในระยะยาวไม่น่าจะผลกระทบอะไรมาก
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับโอ้ชัดเจนครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์นิเวศครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนที่จะปิดรายการ
ก็ฟังแล้วสบายใจคุณจีมา
ใช่หลายคนก็กังวลใจนะอย่างที่ทราบกันดีบางทีถือหุ้นแบงก์โดยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็พื้นฐานดีเนาะก็เหมือนจะถือยาวพอมีเกิดประเด็นแบบนี้เอ๊ะมันจะกระทบอะไรระยะยาวหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะเอาละค่ะ 10:59 น.ใกล้ปิดรายการเซ็ตก็ยังหล่นอยู่นะคะคุณณรงค์คะล่าสุดลงไป 3.60 จุดนะคะดัชนีอยู่ที่ 1,048.63 จุดวอลุ่มการซื้อขาย
ครับ
6,094 ล้านบาทค่ะ
ได้ครับครับวันนี้ก็หมดเวลาลาไปก่อนนะครับ
ใช่เจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ